สามบุปผาลิขิตฝัน เมื่อได้ยินว่าคู่หมั้นของเธอโอหยางซู่ซึ่งสอบได้เป็นขุนนางคนใหม่กำลังจะแต่งงานกับลูกสาวของขุนนางระดับสูง จ้าวพานเอ๋อเจ้าของร้านน้ำชาในเฉียนถัง จึงเดินทางไปเมืองหลวง เพื่อทวงคืนสัญญามั่นหมาย ระหว่างทาง เธอได้ช่วยกูเฉียนฟาน ซึ่งกำลังตามสืบคดีสำคัญ เธอได้ช่วยเหลือซุนซานเหนียง ช่วยชีวิตซ่งอินซาง นักดนตรีอันดับหนึ่งของจีหนาน ที่ถูกหลอกให้แต่งงานและถูกทารุณกรรม ทั้งสามสาวร่วมกันเปิดร้านน้ำชาและร้านอาหาร สร้างพันธมิตรทางธุรกิจ ทำให้กิจการรุ่งเรืองขึ้น โอหยางซู่จงใจบีบบังคับและทำร้ายคนรอบข้าง เพื่อปกปิดเรื่องสัญญามั่นหมาย สุดท้ายเจ้าพานเอ๋อเรียกร้องขอความยุติธรรม และขอให้เกิดความเสมอภาคให้กับชนชั้นต่ำ